จะเป็นแพทย์วิศวะหรือพยาบาล จะเป็นฝ่ายบริหารหรือนักบัญชีก็ได้
จะเป็นนักสำรวจหรือสถาปนิกก็ลองคิดว่าอยากจะเป็นอะไร
อาชีพทั้งหมดที่กล่าวมานี้เคลื่อนย้ายเสรีในอาเซียนได้
หรืออยากเป็นครูตำรวจทหารเป็นข้าราชการก็ใช้ได้
อยากเป็นอะไรก็ขอให้มั่งมีแต่อย่าลืมเป็นคนดีของประเทศไท
ของประเทศไท
ย
ยเอชาเชชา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 
ชา น้อย
น้อยแน่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขบวนต่อไปขบวนสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต้องส่งเสริมและเพิ่มเติมร่วมด้วยช่วยแข่งขัน คนละนิดคนละหน่อยต้องช่วยกันเริ่มที่บ้านที่ทำงานประสานแรง ครับผมขบวนสิ่งแวดล้อมนะครับเราที่เรานำเสนอเลยก็คือ สำหรับการรักษาสิ่งแวดล้อมต้องมีเจ็ด อี นะครับซึ่งเจ็ด อี นี้มีอะไรบ้างครับคุณหมีครับผม
Rethink Reduce Reuse Recycle Repair Reject และ Return
ครับผมสำหรับ รีต่างๆที่ข่าวกล่าวมานะครับก็จะเป็นการช่วย ลดโลกร้อนของโลกเรานะครับเป็นการรักษาสมดุลของประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้ประเทศไทยเรานั้นมีความสวยงามนะครับ
รอบกายสิ่งแวดล้อมดีพร้อมทั้ง ชีวิตจะไม่ทุกข์เป็นสุขสันต์ สิ่งแวดล้อมดีมีสุขทุกเผ่าพันธุ์ สวนสวรรค์หาได้ไม่ยากเย็น
อะไร สีฟ้าขอกราบขอบคุณคณะครู ที่ทำให้พวกหนูๆได้สร้างสรรค์ สร้างพาเหรดกองเชียร์พร้อมหน้ากัน ร่วมผสานความสัมพันธ์อันแสนดี บุษกรขอน้อมกราบแทบเท้าท่านกีฬากรีฑาสร้างสัมพันธ์ฉันน้องพี่ บุษกรซาบซึ้งในไมตรี กีฬาสีสร้างชีวีบุษกรคณะบุษกรขอกราบขอบคุณครับ
อินทนิลม่วงเด่นเป็นสง่า งามจับตาน่าชื่นชมพิรมสมัย ขบวนริ้วทิวธงมาแต่ไกล ดูยิ่งใหญ่หาใครเทียบไม่เปรียบปาน เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เคารพรัก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คณะสีอินทนิลค่ะ